นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมเม พระภูมิเทวานัง ธูปะทีปะจะปุพพัง สักการะวันทนัง สูปะพยัญชนะสัมปันนัง โภชนานัง สาลีนัง สะปะริวารัง อุทะกังวรัง อคันฉันตุ ปริภุญชันตุ สัพพทา หิตายะ สุขายะ สันติเทวา มหิทธิกา เตปิอัมเห อนุรักขันตุ อโรคเยนะ สุเขนะจะ คำลาเครื่องสังเวยศาลพระภูมิ อายันตุโพนโต อิทะทานะสีละ เนกขัมมปัญญา สหวิริยะขันตี สัจจาธิฐานะ เมตุเปกขายุทธายโว ทิสาวินะติ อเสสโต คำถวายเครื่องสังเวยศาลเจ้าที่ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ อิมัง สูปะพยัญชนะ สัมปันนัง สะอุทะกังวรัง ภูมัสสะเทมิ คำลาเครื่องสังเวยศาลเจ้าที่ เสสังมังคลัง ยาจามิ คำถวายเครื่องสังเวยผีบ้านผีเรือน ลูกหลานเอาของ มาเซ่นไหว้ เชิญมารับประทาน และขอให้คุ้มครอง ให้อยู่ดีกินดีและร่ำรวย